กี่อะแต่อ่านยาก <laughs> มา โอเค ฝากแบกพี่มินด้วยนะ ฟุกแอนโฟแอนฟุกนี่ก็ดูคลิปพี่มินบ่อยนะ ขอบคุณมากค่ะ ไปกันไอ้ยะระหว่างเล่นก็ลืมแคปเนาะน้องบอกว่าเปลี่ยนคน <laughs> อ้าวเขาเขาสุ่มเขามาทันก็ต้องให้สิทธิ์เขานะคะเออสร้างห้องไหมเดี๋ยวสร้างก็ได้ถ้าน้องโอเคแต่พี่จะคอยบอกนะ คนไหนที่แบบเขาเล่นไปแล้วก็จะให้ตาเว้นตานะ จะได้แบบให้ผัดที่นั่งคนอื่นบ้าง combo skill สายบวกแคมป์จุกอ๋อ คืออยากให้ทำคลิป combo เก่าๆใช่ไหม แต่แบบปีสองพันยี่สิบเอ็ดพี่ว่าพี่ไม่น่าทำทันแน่เลย <laughs> อีกไม่กี่เดือนก็เดือนก็ปีใหม่แล้วมั้งเฮ้ยระเบิดน้องระวัง โอ้ย มันโดนระเบิดตัวเองด้วย น้องระวังน้องระวังมีคนมีคนมาชุบ
First blood.
น้อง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  ขอโทษพี่ที่ทำไม่เป็นไรกดไลค์กดไลค์ทำดีแล้วไม่เป็นไรนะเนาะเพิ่งเข้าเกมแป๊บเดียวพี่เปิดห้องแล้ว บางคนง่วง โอเค คนไหนง่วงไปก่อนนะคะ
พบศัตรูแล้ว
อืม ตรงไหนจ๊ะ
อยู่รวมกันไว้ ไปไปไป
เอ่อช็อตเลย
พบศัตรูแล้ว ไปไปไป
<laughs>
ช่วยด้วย ไปไปไป
อุ้ย
ช่วยด้วย
First blood.
โอ้โห อีกฝั่งมี เอ็ม พี ไฟว์ ค่ะ ลาก่อย <laughs> จบ สู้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 เก่งมากเก่งมาก หนูเป็นผู้ติดตามค่ะ ขอบคุณค่ะ อุ้ยระเบิดอีกแล้ว
Double kill.
ไอ้ตัวนี้ชอบเล่นระเบิด ไอ้ตัวสีเหลืองอะโอ้ย ไม่ได้เท่เลย แรงไหนก็เล่นด้วยกันได้ค่ะแค่เข้าห้องมาให้ทันก็พอเออคนที่เขาเขาเข้าทันเขาก็ไม่ผิดนะเออพี่วินก็ดีใจที่ได้เล่นกับเขาเออได้เล่นกับพวกแบบผู้ติดตามทุกคนน่ะแบ่งแบ่งกันไปนะจะได้ไม่ต้องเถียงกัน น้องบอกมันเข้าไม่ทันเออพี่เข้าใจเข้าใจมันต้องมือไวมากๆอะ อีกตานะพี่มินโอเคเดี๋ยวเจอกันเจอกันขอให้น้องเข้ามาให้ทันนะคะ ออกอู้ออก ออกซ้ายหมดเลยน้องออกซ้ายประมาณสามตัว ออกซ้ายสามตัว
First blood.
เก่งมากเก่งมาก จะเอ โอ้น้องเล่นสไนเก่งจัง
Double kill.
โอ้ยเกือบไม่ทัน โอ้โหไอ้นี่ไอวอลอย่างเยอะ โอเคเอาอะไรไหมไอวอล เอาไป นี่เอาปืนได้นะเอ็ม
อดทนไว้
พี ไฟว์ มีคนขอร้องด้วยอ่ะรับไปค่ะ
ขอโทษ
สายเปย์สายเปย์ไม่เป็นไรเล่นเล่นสนุกสนุกไปจ้า
ประหยัดประหยัดเงิน อยู่รวมกันไว้
ตีอดออม
ขอโทษ
โอ้โหดูสเต็ปเสียก่อน อ๋อเห็นแล้ว อุ้ย พี่เองพี่พี่ชุบอยู่
ช่วยด้วย
พี่เองพี่เองชุบแล้วชุบแล้ว หนีจากตรงนั้น เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
First blood.
อุ้ยพี่ดาวระเบิดข้างบนน้อง โอ้ มันอยู่ข้างบนน่ะ อยู่ข้างบน ชุบชุบเพื่อนได้อยู่มั้ง
ตามมา
ชุบเพื่อนได้อยู่มั้งน้องเนี่ยข้างหลัง
ช่วยด้วย
ข้างหลังน้องโอเชียนเรามั้ง
ขอโทษ
Double kill.
ไอ้ยะ
Triple kill.
โอ้ยสวย เก็บสวย <laughs> ยังโหด ปืนไหนยิงแป๊บเดียวตาย พวก sniper ไง ยิงทีก็ร้อยห้าสิบแล้ว <laughs> โอเค เมื่อกี้เห็นความเป็นทีมเวิร์ก อ่ะ โอเค อ๋อ ที่นี่หอดูดาว อืม เก็บตังค์ไว้ดีกว่า กลัว อุ๊ย มีคนให้ก็เอา ขอบคุณค่ะ <laughs> นี่ บอกเลยว่าตี้เราก็ไม่ธรรมดานะ อุ๊ย ระเบิดจากไหน ข้างล่างเหรอ อุ๊ย น้องมันมานะ ข้างหน้า ข้างหน้า
ระวังหลังด้วย ระวังหลังด้วย
First blood.
ระวังหลังด้วย
โอ้ย <laughs> น้องระวัง
Double kill.
โคตรดุ โคตรดุ มันแรงอะไรกันบ้างวะ พี่ไม่ทันดู โอเค หมดเกลี้ยงตัง แรงแดงสามคนเช่นกันนะคะ ก็โดะว่ะ ไม่ได้ ตานี้ไปตี ตานี้ดูนะ ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครสายฟรีให้หน่อย ทำคลิปเกี่ยวกับตัวละครสายฟรี ทำในเชิงแบบไหนอะคอมโบเหรอ เดี๋ยวพี่มาอ่านอีกรอบนึงนะ
อยู่รวมกันไว้
ขอเช็คตรงนี้ก่อนว่ามีคนไหม แต่พี่คิดว่าเขาน่าจะเล่นเป็น
อยู่รวมกันไว้
เฮ้ย มาว่ะ น้องระวังนะ มันมีไอ้ตัวเสื้อเหลืองมาชาร์จ ระวังเด้อ
ช่วยด้วย
First blood.
เนี่ยไอ้เสื้อเหลืองเนี่ยชอบ ชอบปาระเบิดเสื้อเหลืองอ่ะ อืม ตึ๊ด ไปไปจากตรงนี้ เดี๋ยวมันดักเรา
ตามมา
จ้า
ช่วยด้วย
เจ็บมาก
พบศัตรูแล้ว
จ้ะ ศัตรูอยู่ตรงนั้นใช่ไหม เหลือตัวเดียว
Double kill.
โอ้ยเก่งมากว่ะ <laughs> ตอนนี้ลุ้นมาก ตอนนี้ลุ้นมาก เก่งเก่ง อืม
ขอโทษ
ขอบคุณค่ะ น้องนุ๊กน่าจะบอกว่าอยากเห็นตัวละครแก้แก้ทางได้ พี่มีพันห้าใครเอาอะไรไหม
ระวังหลังด้วย
เอาเกาะไหม เอายาไหม เอาเกาะไป อ่ะ
ระวังหลังด้วย ไปไปไป เปิดไมค์ด้วย
ไอตัวนั้นน่ะเก่งระเบิดนะไออุ้ยหูคูโคตรแปะ แม่นมาก น้องโฟฟุกหรือใครก็ได้ชุบพี่ได้ไหม ก่อนที่มันจะมีศัตรูมา ระวังขอบคุณค่ะ มันวิ่งมาแล้ว มันวิ่งมาแล้ว เข้าบ้านเข้าบ้าน อุ้ย อุ้ย ข้างหลัง น้องน้องโอ้เพียบเลย
First blood.
แย่แล้ว แย่แล้ว เอ่มน้อง น้องโกสระวัง เข้าบ้านก่อน หรืออะไรก็ได้ลูก
Triple kill.
<laughs> ยังลุ้นว่าอะไรเก่งมาก เก่งมาก อีกฝั่งหนึ่งมันก็ใจไม่ดีเหมือนกันแหละ โหดมาก ขอบคุณค่ะ โอ้มีคนยังยังอยากเล่นคู่หูตัวกวนแล้วเนี่ย โอเค ขอโทษนะ ขอโทษนะ จำน้องแรงรถนะคะ ขออภัยด้วย